มาแล้วค่ะผ้าปาเต๊ะแท้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเป็นผ้าปาเต๊ะของภาคใต้นะคะ ตัวนี้เย็บถุงมาแล้วนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะอ่าตัวนี้เย็บถุงผ้ากว้างสองเมตรนะคะผ้ากว้างสองเมตร แล้วเป็นลายโบราณนะคะ ลายโบราณสวยๆเลยนะ ตัวนี้นะ เป็นลายเข้ามาใหม่นะอ่าตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งตรงนี้จะเป็นด้านตัวผ้านะคะ ตรงนี้เป็นด้านก้นนะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ สีมาเยอะอยู่นะวันนี้นะ ค่ะผ้ากว้างสองเมตรนะคะ สีแรกเป็นสีชมพูอมม่วงหรือสีม่วงนี่แหละค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสีฟ้านะ สีฟ้านะคะ ตัวนี้นะสวยมากสีฟ้านะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านก้นนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นด้านตัวผ้านะ อ่า เย็บถุงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปใส่ให้ดูสักถุงดีกว่า เย็บถุงมาแล้ว แล้วผ้าไม่ลื่นนะคะ ผ้าไม่ลื่น ซับน้ำนะคะ ผ้าตัวนี้นะคะ ซื้อฝากคุณแม่ฝากย่าฝากยายหรือใส่อยู่บ้านนะ ใส่อยู่บ้านได้เลย ตัวนี้ไม่หลุดไม่ลื่นนะคะ เห็นไหม ไม่หลุดไม่ลื่นนะ ต่อไปนะคะ เป็นสีแดงนะ สีแดงจ้ะสีแดงนะ ต่อไปอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านนี้หน่อย สีแดงนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีออกชมพูนะคะ อมม่วงนะคะ ออกสีแดงๆเข้มๆด้วยตรงนี้นะคะ แล้วก็มีดอกชมพูนะ ตัวนี้นะคะ ถ้าสั่งขอให้สั่งเป็นผืนที่หนึ่งสองสามสี่ห้านะ ต่อไปเป็นสีเขียวจ้ะ เป็นสีเขียวนะ สีเขียวก็สวย ผ้าตัวนี้จะไม่ลื่นนะคะ เห็นไหมเพื่อใส่ไม่หลุดไม่ลื่นเลยนะ นะคะ ไม่หลุดไม่ลื่นนะ ตัวนี้เป็นสีเขียวนะ นี่อีกด้านหนึ่งนะ เป็นด้านตัวตัวผ้านะ ต่อไปนะคะ เป็นสีส้มนะคะ สีส้มนะ สีส้มหมากสุกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สีส้มนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ เป็นสีม่วง ม่วงจะมีสองม่วงนะ มีผืนแรกกับ ผืนนี้นะคะ เป็นสีม่วงนะ สีม่วงนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ เป็นสีชมพูค่ะ สีชมพู สีชมพูนะคะ สีชมพูนะจ๊ะ ต่อไปเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินนะ ดอกสีเขียวตัวนี้นะ สีนี้ก็สวยแปลกดีนะ สีแปลกดีมากเลยตัวนี้ ต่อไปนะคะ เป็นสีแดงนะคะ เป็นแดงแบบ แดงเข้มกว่าตัวเมื่อกี้นะ เป็นแดงปูนนะคะ ออกปูนนะ ตัวนี้นะ ดูค่ะ จ้ะ ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะ ใครสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ